ในช่วงเย็นวันหนึ่งของห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ มันก็ได้มีผู้ชายผู้หนึ่งโผล่ตัวเข้ามายังโรงพยาบาลพร้อมกับลูก ในลักษณะที่ผู้พ่อนั้นเดินมึนงงเป๋จนแทบจะเหมือนคนเมานะครับ ที่เมื่อพยาบาลเห็นนี่ก็เอาอีกแล้ว พ่อลูกหอบมาแบบนี้คงจะเมาแอมาอีกละสิท่าแต่ว่าไม่ใช่ครับ เพราะว่ากลิ่นของเหล้าของเบียร์เนี่ยมันไม่มีสักแอะเลย กลับกันกลิ่นที่ออกมาจากคุณพ่อนั้นมันกลับเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวของซัลเฟอร์คล้ายๆกับแก๊สเคมีไข่เน่าอะไรประมาณนี้นะฮะ และบริเวณตรงท้องของชายผู้นี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับรอยแผลไหม้ผุพองครับ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นการไหม้แบบธรรมดานะ มันจะเป็นการไหม้ที่ดูเป็นรูปทรงเรขาคณิตเป็นระเบียบมากเลย คือให้เพื่อนๆลองนึกถึงลายตารางหมากรุกตามโต๊ะมานั่งดูฮะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยเพียงแต่ว่าไปอยู่บนท้องคนนะครับ ซึ่งพยาบาลก็ถามว่าไอ้หนูไอ้หนู นี่พ่อเองไปโดนอะไรมาเหรอจ๊ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แต่ว่าที่พ่อกลับมาบ้านได้เนี่ย พ่อก็ไม่ได้พูดอะไรเลยบอกอย่างที่ผมพามาที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละ ที่ ถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจว่าคุณพ่อเป็นอะไรนะครับ แต่ดูจากอาการแล้วเนี่ยน่าจะหนักฮะ พยาบาลเนี่ยก็เลยได้บอกให้คุณลูกนะครับเอาคุณพ่อไปขึ้นไปวางบนเตียงก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเรียกหมอมาช่วยรักษาอะไรให้ ที่เมื่อคุณหมอได้มาถึงแล้วเห็นรอยแผลตรงท้องของชายผู้นี้นะครับ หมอก็ถามคำเดียวเลยว่า นี่คุณไปโดนอะไรมาเนี่ย เพราะว่าแผลตรงท้องนั้นนะครับ มันมีลักษณะที่เหมือนกับแผลไม่ธรรมดาที่หมอไม่เคยเจอมากครับ ผู้พ่อที่อยู่ในลักษณะกึ่งเมากึ่งไม่มีแรงแล้วก็กำอ้ำอึ้งอึ้งไม่รู้จะตอบดีหรือเปล่า เพราะเขารู้ว่าถ้าหากเขาเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของครอบครัวเขาไปตลอดกาลเลยก็ได้ แต่หมอก็แบบนี่ถ้าคุณไม่พูดผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงนะนั่นแหละครับ ผู้พ่อก็เลยได้เปิดปากเล่าเรื่องออกมาเลยที่เรื่องทั้งหมดนี้นะครับ มันจะทำให้หมอทุกคนเนี่ยอึ้งจนกระทั่งมีหมอบางคนต้องแอบโทรไปหาทหารหน่วยงานลับอะไร ให้เขารีบมายังโรงพยาบาลเพื่อจะมาไล่สอบสวนคุณพ่อกันเรื่องนี้ฮะ ซึ่งเรื่องราวที่ชายคนนี้เขาไปเจอมาทำไม แล้วทำไมมันถึงได้เปลี่ยนชีวิตเขานะครับ ก่อนจะไปฟังกันเนี่ยแอดก็อยากจะขอเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราหน่อยนะครับ ช่อง FNDiary กับรายการแค่อยากเล่าแต่แอดไม่ได้เมานะครับ ที่เพื่อจะให้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยแอดก็จะขอเริ่มต้นตั้งแต่ที่มาที่ไปของชายผู้พ่อนี่ก่อนเลยละกัน ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน กล่าวคือชายคนนี้นะครับเขาเป็นชายชาวโปแลนด์ที่มีชื่อว่าสเตฟานครับซึ่งได้หนีออกมาจากในยุโรปหลังจากจบสงครามโลก เนื่องจากว่าไอตอนที่ยุโรปประเทศโปแลนด์ที่เขาได้เป็นคนเกิดมาเนี่ยมันได้จนแล้วก็กากลงจนผู้พ่อไม่อยากอยู่ที่นั่นครับกอบกับว่าในสมัยที่สงครามมันได้เกิดนะครับผู้พ่อกับผู้เมียก็คือผู้แม่ได้ถูกจับกักขังอยู่ในค่ายนาซีด้วยกันครับ ดังนั้นเพื่อจะให้ลืมเรื่องราวที่โหดร้ายทั้งหมดและให้ลูกๆเขาได้เติบโตมาในอนาคตที่ดีกว่า ผู้พ่อกับผู้เมียนะครับก็เลยได้ตัดสินใจนำพาลูกๆอีก 3 คนที่เขามีอยู่เนี่ยบินลัดฟ้ามายังทวีปอเมริกามาลงยังแคนาดาครับแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตใหม่อยู่ที่นี่แบบผาสุกกัน จนกระทั่งสเตฟานผู้พ่อนะครับเขาก็ได้มีอาชีพใหม่มาเป็นช่างซ่อมอยู่ที่โรงงานปูนซีเมนต์ที่ก็สามารถทำตังได้มากพอสามารถเลี้ยงครอบครัวเขาให้ได้มีความสุขแบบไม่มีใครมาขัดจนกระทั่งมันได้มาถึงเรื่องราวของวันที่เกิดเหตุนี่แหละครับ ที่วันนั้นนะครับคุณพ่อสเตฟานก็ได้บอกกับครอบครัวว่าเขาจะออกไปขุดทองนอกบ้านหน่อยนะคือไอ้ขุดทองที่แอดพูดถึงนี่ไม่ได้เล่นคำอะไรนะครับเป็นการขุดทองจริงๆเพราะว่านิสัยของคุณพ่อสเตฟานเนี่ยเขาจะมีงานอดิเรกเป็นนักขุดแล้วก็มีความสนใจในเรื่องแร่ธาตุเป็นพิเศษครับทำให้เวลาที่ว่างๆหรือมีวันหยุดอะไรนะฮะผู้พ่อเนี่ยก็มักจะแพ็คกระเป๋าแล้วก็ห่อของทุกอย่างออกไปตระเวนทั่วแคนาดาแล้วก็ไปขุดทองอยู่คนเดียวครับที่บางครั้งถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยผู้พ่อก็จะได้แร่เงินแร่ทองอะไรมาขายหากินกัน และครั้งนี้นะครับผู้พ่อก็ได้เลือกเดินทางไปขุดยังบริเวณทะเลสาบที่มีชื่อว่า Falcon Lake ครับซึ่งมันจะเป็นทะเลสาบใหญ่ๆอยู่ประมาณตรงกลางของประเทศแคนาดานะครับติดติดกับอเมริกาหน่อยที่โซนนั้นนะครับว่ากันว่ามันจะเป็นโซนที่กันดารมากคือไม่ใช่กันดารหรอกไม่เคยมีใครมาแตะนะครับ เป็นป่ารกที่ยากแก่การเข้าถึงแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เห็นว่ามันดีเลยไม่มีใครไปแสดงว่ามันมีเรื่องน่าตื่นเต้นแฝงให้เราไปค้นพบอยู่ที่นั่นเพียบครับเราจะไปเปิดซิงกันที่นั่นเลยคุณพ่อนะครับก็เลยได้นั่งรถบัสจากบ้านไปยังโรงแรมเอาของอะไรวางไว้ที่โรงแรมที่เขาจองก่อนหลังจากนั้นก็เดินทางไปขุดบริเวณนั้นเลยครับโดยตัวคุณพ่อเนี่ยก็ได้แต่งกายไปด้วยชุดนักขุดที่จะเป็นลักษณะของเสื้อผ้าสก๊อตหนาๆนะครับถุงมือยางหนึ่งคู่อาวุธขุดคู่กายที่มันจะเป็นเหมือนกับค้อนแล้วก็มีหัวเจาะเป็นคล้ายๆจะงอยปากนกแอดไม่รู้มันเรียกเป็นภาษาไทยว่าอะไร ใครรู้ก็ช่วยเม้นต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือคุณพ่อนะครับเขาจะมีแว่นตาชนิดพิเศษอันหนึ่งที่มันจะใช้ป้องกันเวลาหินมันจะกระเด็นมาโดนหน้า จะเป็นแว่นลักษณะเหมือนกรอบกระจกครอบไปยังตาเราเลยนะครับที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีทาเหมือนกับฟิล์มเคลือบเอาไว้บังแสงนิดๆหนึ่งด้วย จำเอาไว้นะอุปกรณ์นี่มันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องอย่างมาก นั่นแหละครับเมื่อคุณพ่อได้ใส่อุปกรณ์เหล่านี้ไปนะเขาก็ลงมือเจาะหินข้างทางไปสักพักฮะที่ระหว่างขุดคุณพ่อก็ได้รู้สึกถึงบรรยากาศอะไรแปลกประหลาดคืออยู่ๆนะครับไอ้พวกนกห่านนกกาแถวนั้นเนี่ยมันก็ร้องแวกแวกแวกขึ้นผิดปกติหลังจากนั้นก็บินขึ้นจากจุดของป่าเป็นวงใหญ่เลย เป็นอารมณ์เหมือนกับประมาณนกมันตื่นอะไรสักอย่างในป่าแล้วก็บินพึบทีเดียวเพื่อนๆเคยเห็นไหมล่ะประมาณนั้นเลยฮะ ที่เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวด้วยแต่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยบินไปบินมาจนกระทั่งคุณพ่อคิดว่าเอ๊ะไอ้ห่านนี่มันจะอะไรนักหนานี่จับมันต้มกินกันเลยซะดีไหมก่อนที่สักพักนะครับเมื่อคุณพ่อได้แหงนหน้ามองไอ้ห่านเนี่ยคุณพ่อก็ได้เห็นแสงว่าปรากฏบนท้องฟ้าครับพร้อมกับจะมีเสียงดังอะไรกึกก้องที่เมื่อจ้องดูดีๆเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับแสงประหลาดสองอันแวบเข้ามาบนท้องฟ้าครับแล้วก็แสงเนี่ยมันจะคงอยู่บนท้องฟ้าอยู่เรื่อยๆกลายเป็นไฟที่วงใหญ่ขึ้นวงใหญ่ขึ้นจนคุณพ่อเริ่มเห็นว่ามันเป็นไฟดวงสีแดงก่ำนะครับที่ลอยมาใกล้ตัวคุณพ่อแต่แล้วอยู่ๆไฟดวงหนึ่งมันก็แล่นหายไป กลับกันไฟอีกดวงหนึ่งก็ค่อยๆล่อนลงมาบริเวณที่คุณพ่อได้ยืนอยู่นั่นแหละครับที่เมื่อมันเริ่มล่อนลงมาได้ใกล้พื้นเท่าไหร่นะครับไอ้แสงสว่างนั้นเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นวัสดุกลมๆแบนๆนะฮะมีผิวเคลือบมันวาวคล้ายกับหม้อสเตนเลสเอานึกสภาพหม้อสเตนเลสอันใหญ่ๆแบนๆแล้วกันล่องลอยลงมาแปะที่พื้นครับที่ถ้าหากเป็นเพื่อนๆดูอยู่ในตอนนั้นเนี่ยก็คงจะคิดว่ามันต้องเป็น UFO หรือว่ามนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัวแน่ๆเลยใช่ไหมครับทว่าไม่ฮะสเตฟานผู้พ่อเนี่ยเขากลับไม่คิดอย่างนั้นเขาคิดว่าเครื่องมือนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องมือทางสงครามอะไรที่รัฐบาลต้องมาแอบทดลองอยู่หรือเปล่าเพราะด้วยเหตุที่ว่าไอ้บริเวณที่เขาได้เข้าไปทำการขุดทองนะฮะอย่างที่แอดบอกเนี่ยมันเป็นบริเวณที่ไม่ค่อยมีใครมาเยือนไงซึ่งด้วย common sense ของพวกเหล่ารัฐบาลองค์กรลับต่างๆเนี่ย เขาก็มักจะเลือกที่เหล่านี้แหละครับเป็นฐานทัพลับในการทดลองอาวุธทหารสมัยใหม่อะไรกัน ในหัวของคุณพ่อนะครับก็เลยคิดว่าไอ้หม้อสแตนเลสที่มันได้ล่อนลงมาจอดตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นอุปกรณ์ทางทหารชนิดใหม่ของรัฐบาลหรือเปล่าทำให้คุณพ่อนะครับก็เลยไม่มีความกลัวอะไรกันเลยก็ยืนดูสักพักครับคิดว่าไอ้หม้อสแตนเลสอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรือบินชนิดใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าที่แบบรัฐบาลก็อาจจะทดลองแล้วเรือมันเกิดอาการผิดปกติขึ้นกลางอากาศก็เลยร่อนลงจอดก่อนนอกจากนั้นคุณพ่อก็ยังคิดไปอีกนะครับว่าถ้าเขาร่อนลงมาจอดแล้วมันเสียเนี่ยพ่อก็อาจจะเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคุณพ่อก็ได้ทำงานเป็นช่างซ่อมใช่ไหมหลังจากที่ย้ายมาประเทศนี้นั่นแหละครับก็ยืนดูอยู่สักพักคิดว่าเดี๋ยวมันคงจะมีพวกคนขับอะไรออกมาจากเจ้าก้อนประหลาดนี้อย่างแน่เลยแต่ว่ามันไม่มีครับมันมีเพียงแค่แสงบลิงบลิงจ้าๆออกมาจากรูที่อยู่บริเวณเรือบินนั้นนะครับซึ่งคุณพ่อกล่าวว่ามันจะเป็นแสงสีม่วงที่แบบสว่างจ้ามากขนาดที่ว่าเขานะครับจะต้องหยิบไอ้แว่นกันหินน่ะมาใส่บนหน้าเขาครับเพราะอย่างที่บอกครับไอ้แว่นนั้นมันจะมีสารหนึ่งที่มันเคลือบเอาไว้กันแสงอยู่เป็นเหมือนกับฟิล์มนะหลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้นั่งจ้องเจ้าเรือบินนี้อยู่เรื่อยๆครับแต่ว่ามันก็จะเป็น moment ที่แบบเงียบไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณพ่อก็เลยเกิดคิดไปได้ว่าอย่าไปเข้าใกล้เครื่องบินนั้นดีกว่าเดี๋ยวมันอาจจะเป็นพวกเครื่องร่อนอะไรของพวกวัยรุ่นเกรียนๆที่เขาเอามาร่อนเล่นในป่าโล่งๆหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ลักษณะของวัตถุนั้นนะมันดูแปลกดีครับคุณพ่อก็เลยได้ถือโอกาสพักงานขุดของเขาไว้ก่อน หยิบสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่ว่ากันว่าคุณพ่อนะครับมักจะพกติดตัวไปด้วยตลอดเพื่อที่ว่าเขาจะได้สเก็ตอะไรที่ถูกใจเนี่ยลงไปยังสมุดเล่มนั้นครับที่เมื่อวาดเก็บข้อมูลรายละเอียดเจ้าสิ่งนี้ได้อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับอยู่ๆไอ้ประตูของเรือบินที่ว่านี้เนี่ยมันก็ได้เปิดออกขึ้นมาเผยให้เห็นถึงแสงสว่างจ้าที่อยู่ด้านในนะครับคุณพ่อก็เลยได้เก็บสมุดแล้วก็ลุกขึ้นยืนรอกับคนที่อยู่ข้างในนั้นว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาไหมแล้วจะมาคุยกัน แต่ก็เช่นเดิมครับมันก็ไม่มีใครออกมาเลยคุณพ่อนี่ก็รอไปสักประมาณ5นาทีแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วก็เดินไปถามให้มันรู้กันแล้วกันว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรไอ้คนที่อยู่ข้างในมันเป็นอย่างไรบ้างถ้ามีอะไรให้ช่วยก็จะได้รีบๆช่วยหรือถ้าไม่มีก็จะได้ไปขุดทองต่อนะครับ นั่นเองแหละครับคุณพ่อก็เลยได้รีบเดินนำตัวเข้าไปใกล้ๆเจ้าเครื่องดังกล่าวที่เมื่อยิ่งเดินเข้าไปนะครับคุณพ่อก็บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับจะได้ยินเสียงกระซิบออกมาจากเจ้าเรือบินดังกล่าวครับ ซึ่งมันจะเป็นเสียงแบบกระดิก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  <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการจะเลียนเสียงอะไรนะครับแต่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับเสียงเด็กคุยกัน เมื่อได้ยินดังนั้นคุณพ่อก็เลยตะโกนว่าเอ้ยคุณมีอะไรให้ช่วยไหมเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าก็ไม่มีใครตอบครับมีแต่เสียงกระซุกกระซิบกระซุกกระซิบเหมือนเดิมคุณพ่อก็เลยแบบหรือว่ามันจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาฝรั่งเศสบ้างภาษาเยอรมันภาษาโปแลนด์ภาษารัสเซียอะไรที่คุณพ่อเขารู้จักนะครับว้าวไปหมดเลยแต่ทว่ามันก็ไม่มีสักเสียงหนึ่งเลยที่ตอบรับคุณพ่อกลับมาครับ ทำให้ตัวพ่อเองเนี่ยคิดว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บอะไรไงก็เลยแบบว่าติดอยู่ออกมาไม่ได้ดังนั้นเราก็ควรจะเข้าไปลากช่วยเขาออกมา พ่อสเตฟานของเรานะครับเมื่อคิดดังนั้นก็เริ่มย่างเข้าไปเข้าใกล้สิ่งที่มันบินลงมานี่อีกครับไปถึงยังบริเวณที่มันมีประตูแสงจ้าสีม่วงออกมาที่เขาเล่าว่าเมื่อเขาได้มองเข้าไปในประตูนะครับแสงมันจะจ้ามากขนาดที่ว่าเขามองข้างในได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะเห็นเพียงแค่ว่าภาพลางๆของข้างในนะครับที่มันเหมือนจะมีแผงควบคุมอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีเครื่องจักรอยู่ซึ่งบริเวณตรงกลางของห้องที่เขาได้เห็นนะครับมันก็จะมีเหมือนกับเสาสีม่วงๆเป็นแสงครับพุ่งพวยขึ้นมาเลยแล้วก็ไอตัวเรือบินที่คุณพ่อได้เดินเข้ามาใกล้ๆนะครับพ่อก็บอกว่ามันดูแปลกด้วยเพราะว่าลักษณะของผิวมันนะครับมันจะเรียบไร้รอยต่อทอเต็มผืนมากคือปกติแล้วเนี่ยเวลามันจะมียานอะไรใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรือบินเรือลอยน้ำหรือว่าม้าเหล็กยานพาหนะที่มันสร้างมาจากเหล็กพวกนี้ใช่ไหมครับเขาจะไม่สามารถสร้างมาจากโลหะชนิดเดียวเป็นแผ่นยืดๆยาวๆได้มันก็จะต้องมีการต่อแล้วก็ทำให้เราเห็นหมุดนะฮะแต่กลับกันครับไอเรือบินที่คุณพ่อได้เห็นอยู่เนี่ยมันเนียบมากคล้ายๆกับหม้อสแตนเลสเลยนะครับคือผิวเรียบหมดทั้งวง ซึ่งในระหว่างที่คุณพ่อกำลังงงอยู่นี่เองนะครับไอ้ประตูที่มันได้เปิดขึ้นมาให้เห็นแสงเนี่ยมันก็เลื่อนลงปิดอย่างช้าๆแล้วก็กลับไปนิ่งเหมือนเดิมครับ ซึ่งด้วยความตกใจหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับคุณพ่อก็เลยได้เผลอนำมือของเขาเนี่ยไปแตะกับเจ้าเรือบินนี้ครับและทันทีทันใดที่ถุงมือของคุณพ่อได้แนบไปกับเนื้อของเรือบินนั่นเองคุณพ่อก็รับรู้ถึงความร้อนจีที่มันได้ทำให้ถุงมือของเขานะครับละลายในทันตาจนคุณพ่อต้องรีบดึงมือออกมาเลยบวกกับในขณะเดียวกันนะครับไอ้วัสดุทรงกลมที่มันเป็นหม้อนี้เนี่ยมันก็เริ่มหมุนวนมาจนเผยให้คุณพ่อได้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งนะครับที่มันจะเป็นลักษณะของรูรูเจาะบริเวณกำแพงของเรือบินเนี่ยนะครับที่ตรงรูรูนี้เนี่ยให้เพื่อนๆลองนึกถึงไอ้พวกรูระบายอากาศตรงเครื่องคอมพิวเตอร์ PC แล้วนะเป็นรูเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆอย่างนั้นเลยแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่มากคือแผงทั้งหมดของรูเนี่ยมันจะใหญ่เท่าประมาณกระดาษโปสเตอร์แผ่นหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อรูนั้นได้หันมาจ่อตรงหน้าคุณพ่อปุ๊บเนี่ย มันก็ได้ยิงอะไรตุ้มใส่เข้าท้องพ่อกระเด็นกระอักเจ๊กอักเลยนะครับและหลังจากนั้นเสื้อผ้าที่คุณพ่อใส่อยู่เนี่ยมันก็ลุกขึ้นเป็นไฟทำให้คุณพ่อต้องรีบดิ้นรีบดิ้นแล้วก็ถอดเสื้อออกในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวเรือบินดังกล่าวเนี่ยมันก็เริ่มลอยขึ้นไปอากาศอีกแล้วลอยไป10 เมตร20 เมตร30 เมตรจนกระทั่งหายวับไปเลย ที่เมื่อหลังจากมันลอยไปเสร็จสักพักนะครับคุณพ่อก็เริ่มรู้สึกมีอาการเวียนหัวมึนงงอยากจะฮากแตกซึ่งเขารู้ได้ทันทีว่ามันไม่ดีละคุณพ่อก็เลยรีบเก็บของทุกอย่างแล้วก็เดินโซซัสโซเซตุปะตุเปมาถึงที่พักที่ตัวเองจองนะครับ ซึ่งเมื่อมาถึง reception ของโรงแรมคุณพ่อก็ได้พูดคำเดียวว่า โรงอนามัยโรงอนามัยอยู่ไสวะโรงแรมก็เลยบอกว่าโรงอนามัยที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันประมาณ80กิโลเมตรนะเจ้าคือถ้าจะเดินไปเนี่ยไม่ไหวแน่ครับบวกกับอาการของคุณพ่อที่แบบโซซัดโซเซในที่สุดนะครับคุณพ่อก็เลยได้ตัดสินใจลากตัวเองไปขึ้นรถเมล์ครับไปกลับบ้านก่อนให้ลูกของเขาเนี่ยได้พาคุณพ่อนะครับไปหาหมอที่เราก็จะวกกลับมาสู่ในช่วงของต้นเรื่องนี่แหละซึ่งคุณหมอได้กำลังถามคุณพ่ออยู่ว่าไอ้รอยแผลไหม้ที่มันอยู่บนท้องคุณพ่อที่เป็นรอยแปลกๆนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับซึ่งเพื่อนๆคิดดูสิถ้าหากเพื่อนๆไปเจออะไรมาแบบนี้แล้วบอกว่าผมไปเจอวัตถุประหลาดมาแล้วเล่าให้หมอฟังหมอก็คงจะขำใช่ไหมครับคุณพ่อก็เลยได้คิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะบอกดีไหมแต่ถ้าไม่บอกหมอก็รักษาไม่ได้ครับดังนั้นเองคุณพ่อนะครับก็เลยได้เริ่มบอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมอทราบหลังจากนั้นก็เอาสมุดโน้ตที่เขาจดนะครับมาเปิดให้แพทย์ทั้งหลายได้ดูด้วยว่าไอ้สิ่งที่เขาไปเจอมาเนี่ยมันหน้าตาประมาณยังไงครับที่ถึงแม้ว่าคุณหมอจะงงๆนิดหน่อยกับเรื่องราวที่มันได้เกิดขึ้นกับคุณพ่อแล้วก็คิดว่าคุณพ่อเนี่ยอาจจะเมาจนกระทั่งบ้าไปก็ได้นะครับคุณหมอก็เลยได้ปฏิบัติตามหน้าที่ก็คือรักษาไอ้แผลไหม้ตรงท้องของคุณพ่อบอกให้พยาบาลไปหยิบเครื่องมืออะไรในการรักษาแผลร้อนๆลวกๆมาแต่ถ้าว่า เมื่อมาดูตรงรอยแผลดีๆแล้วเนี่ยแผลนั้นมันกลับไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้หรือว่าเอาอะไรร้อนๆมาลวกนะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของผิวหนังที่ผุพองซึ่งเกิดมาจากปฏิกิริยาอะไรสักอย่างไปทำเข้ากับพุงเขาอารมณ์เหมือนกับผิวหนังที่ไปโดนน้ำกรดมามากกว่านะครับที่เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยหมอก็เลยเริ่มได้ตรวจอีกแบบหนึ่งเลยคือเขาเนี่ยวินิจฉัยหาว่ามันเป็นเคมีอะไรที่มันได้โดนท้องของคุณพ่อแบบนั้นนะครับที่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกมากว่าเคมีชนิดนี้นะครับเป็นเคมีที่แพทย์เนี่ยไม่เคยได้รู้มาก่อนเลยหมอก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไปโดนกัมมันตภาพรังสีอะไรมาก็เลยนำคุณพ่อไปตรวจกัมมันตภาพรังสีนะครับที่ผลก็ออกมาเช่นเดิมครับมันไม่ตรงครับมันไม่มี และในขณะเดียวกันที่หมอกำลังตรวจอยู่นะครับอาการมึนมึนงงๆของคุณพ่อเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ฮะคุณพ่อก็ฮากแตกไปหมอก็ตรวจไปจนกระทั่งไอ้พนักงานจากหน่วยงานลับนะครับได้มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วก็มาขอสัมภาษณ์ผู้พ่อครับว่าผู้พ่อเนี่ยได้ไปเจออะไรมาไอ้สิ่งแปลกๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเลยบอกพิกัดแชร์ location มาให้เขาหน่อยได้ไหมที่มาถามจบนะครับคุณพ่อก็ด้วยความยินดีเลยครับแชร์ location ให้แบบเต็มๆพนักงานองค์กรเหล่านั้นก็จะรีบเดินไปตรวจสอบอย่างรวดเร็วแต่ว่าก่อนที่เขาจะออกไปนะครับคุณพ่อเนี่ยก็ได้ส่งอะไรอย่างให้กับเขาด้วยที่เมื่อพนักงานดูเสร็จก็บอกว่านี่มันคืออะไรเหรออ๋อมันคือ QR code ที่จะสแกนก็ไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ยังไงล่ะช่วยเขาหน่อยนะแอดเขาเล่าเรื่องมาเยอะอย่างน้อยก็ขอให้เขาได้มีค่าน้ำค่านมกินเวลาเขาคอแห้งตอนเล่าเรื่องแล้วกันที่เมื่อพูดจบนะครับพนักงานรัฐก็ทำหน้าบูดบึ้งตึงตังเลยบอกคุณพ่อว่านี่มันใช่เวลาเล่นไหมฮะสติกเกอร์ลายธีมลาย FNDiary เนี่ยเขาซื้อมาก่อนที่คุณจะบอกเขาด้วยซ้ำ why เอาเป็นว่าพวกเราพนักงานรัฐบาลขอตัวไปทำงานก่อน ที่เมื่อลาจากผู้พ่อไปเสร็จนะครับพนักงานเหล่านั้นก็เดินทางไปยังพิกัดที่คุณพ่อได้บอกมาเลยซึ่งสิ่งแรกที่คนเหล่านั้นได้ไปเจอแล้วก็คือ บริเวณพื้นหญ้าเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีรอยเผาเป็นเหมือนรอยวงกลมใหญ่ๆบนพื้นที่จริงๆดังที่คุณพ่อบอกเลยนะครับและเมื่อตอนที่เอาเครื่องมือวัดไปตรวจดูเนี่ยก็พบว่าบริเวณพื้นดินเหล่านั้นนะครับมันมีกัมมันตภาพรังสีอยู่เยอะด้วยนอกจากนั้นมันก็ยังได้มีเศษเหล็กอะไรบางอย่างตกอยู่ครับซึ่งถ้าจะบอกว่าการมีกัมมันตภาพรังสีกับเศษเหล็กตกนี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะว่าเนื้อที่ในบริเวณนั้นนะครับมันก็จะมีแร่ธาตุอยู่เยอะไงดังนั้นกัมมันตภาพรังสีอะไรจากใต้ดินเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาก็ไม่แปลก แต่สิ่งที่แปลกก็คือไอชิ้นเหล็กที่เขาได้พบมาสิครับมันเป็นลักษณะของแร่เงินที่จะบอกว่ามันหาได้จากแถวนั้นอีกก็ใช่แหละครับแต่ที่แปลกก็คือมันเป็นแร่เงินหายากแล้วก็เป็นแร่เงินที่แบบถูกขึ้นรูปมาให้เหมือนเป็นส่วนประกอบของเครื่องจักรอะไรบางอย่างด้วยนะที่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้นะครับคือเพื่อนๆลองนึกดูสิถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไปเดินในป่าที่ไกลไร้ผู้คนขนาดไหนแต่ถ้าหากเพื่อนๆไปเจอน็อตไปเจอตะปูเข้าตัวหนึ่งเนี่ยก็คงจะไม่มีใครหรอกมั้งครับที่คิดว่าไอ้น็อตกับตะปูชนิดเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติมันจะต้องเป็นโลหะที่เกิดการปู้ยี่ปู้ยำมาจากมนุษย์แล้วอย่างแน่นอนใช่ไหมครับนั่นแหละครับตำรวจก็เลยคิดว่าไอ้เงินก้อนนี้ที่ตำรวจได้พบเนี่ยมันก็เป็นเช่นนั้นครับซึ่งไอการ report ที่ตำรวจเขาได้ไปสืบสวนมานะครับเขาก็จะเขียนยาวเป็นเซตใหญ่หน้ากระดาษมากเลยที่ถ้าใครอยากอ่านนะครับเดี๋ยวจะลองแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างซึ่งมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่ามันจะเป็นศัพท์ง่ายๆเท่านั้นเองแหละครับถ้าอยากฝึกอ่านก็ไปฝึกกันดูได้ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อได้นำเรื่องนี้ทั้งหมดไปบอกให้เจ้าหน้าที่ฟังแล้วเจ้าหน้าที่เขาพยายามไปสืบสวนทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถคลี่คลายปริศนาอะไรพวกนี้ได้เลยที่เมื่อคลี่คลายไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวของคุณพ่อนะครับเป็นเหมือนกับเรื่องราวที่โกหกเลยครับและในตอนนี้เองคุณพ่อก็บอกว่าเขารู้สึกผิดมากที่เขาได้เล่าเรื่องเหล่านี้ไปครับเพราะอย่างที่บอกมันได้ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ ที่อย่างแรกเลยก็คือมันจะมีพวกที่เชื่อในเรื่องที่คุณพ่อเขาได้เล่านะครับแวะเวียนมาหาคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวตลอดเลยเพื่อจะมาสอบถามสอบเห็นครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้กันยังคือเขาถามเยอะจนกระทั่งคุณพ่อนะครับต้องลงทุนเอาตังค์ตัวเองนะเขียนเรื่องราวแล้วก็ไปปริ้นเป็นแผ่นพับนะครับวางไว้หน้าบ้านเขาหมดเลยบอกอ่ะถ้าใครที่มาบ้านคุณพ่อและอยากรู้เรื่องราวนี้แล้วก็นะไปหยิบแผ่นพับนั้นมาอ่านเรื่องราวมันเหมือนกันหมดนั่นแหละก็เรียกว่าเป็นการสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตเขานะครับแต่ที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือไอ้พวกกลุ่มคนที่ไม่เชื่อนี่สิครับที่เขาได้หาว่าคุณพ่อเนี่ยได้สร้างเรื่องขึ้นมาเพราะมันเป็นเรื่องโกหกครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมองคุณพ่อและครอบครัวด้วยสายตาแบบจิกๆประมาณว่าอีพวกนี้เป็นคนตอแหลโดยเฉพาะกับผู้คนในละแวกบ้านที่เขาได้อยู่นะครับ ก็นำเรื่องนี้เนี่ยไปนินทากันให้แซดเลยแม้ขนาดว่าในโรงเรียนเองลูกๆของคุณพ่อนะครับก็มักจะโดนบูลลี่อยู่บ่อยๆประมาณว้ายว้ายอีพ่อขี้โม้อีพ่อขี้โม้อะไรประมาณนั้น คือเรียกได้ว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นเหมือนตัวตลกของย่านไปเลยครับ ที่ถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่คุณพ่อได้ใช้ชีวิตอยู่หลังจากนั้นจนกระทั่งเขาได้ตายไปนะครับ คุณพ่อเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าสิ่งที่เขาได้เจอมันคืออะไร แต่หลายๆคนก็คงจะเข้าใจนะครับว่ามันน่าจะเป็นยานอวกาศเนี่ยแหละ ซึ่งหลักฐานทั้งหมดที่เขาได้เจอมาไม่ว่าจะเป็นแท่งเงินหรือว่าถุงมงถุงมือเสื้อที่ไฟไหม้ของคุณพ่อนะครับมันก็ยังเก็บโชว์ได้อยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีสมุดสเก็ตที่คุณพ่อได้เขียนภาพเครื่องดังกล่าวนี้ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมกันได้นะครับถ้าหากสงสัย แล้วเพื่อนๆคิดว่าคุณพ่อคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนขี้โม้หรือว่าเขาเจอมาจริงครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่าง หรือถ้าใครมีทฤษฎีอะไรแปลกๆที่แอดคาดไม่ถึงเนี่ยก็เม้นต์มาได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย